โอ้โห พี่น้องเบื้องหลังนี่ครับ โอ้โห ตัวใหญ่อยู่นะครับตัวใหญ่อยู่ครับ มาแล้วพี่น้องโอ้โห สวัสดีครับผม มื้อนี้มาอยู่กับผมช่องบาฟี่สไตล์ครับพี่น้อง มื้อนี้พามาหาอยู่หากินนี่ก็ครับพี่น้อง หลังจากที่เมื่อวานครับเป็นวันพระเนาะครับบ่ได้ออกมาล่าออกมาหากินเนาะพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับพี่น้อง ตามหน้าตามให้ตามทงครับ มื้อนี้ใส่เบ็ดประมาณ50หลังพี่น้องกับเหยื่อไส้เดือนครับพี่ผม นี่แหละสิพาพี่น้องใส่ตามนี่แหละครับออกหาอยู่กินตอนนี้ก็ ประมาณ เวลาประมาณ5 โมงกว่าๆเลยพี่น้อง ไปครับ บ่ต้องว่าหลายเดี๋ยวจะพาใส่พี่น้อง เบ็ดทั้งเบ็ด50หลังมาครับผม หลังแรกจัดมองนี่เลย เบ็ดมี2มัดครับอันนี้สั่นเงา หลังแรกครับผมพี่น้องมา หาอยู่หากินน้ำกันครับพี่น้อง นี่ครับผมเหยื่อไส้เดือนใส่ตามตะขอเบ็ดเลยพี่น้อง เวลาปลามันกินมันติดดีพี่น้อง ครับผมพี่น้อง ก็ใส่เบ็ดเสร็จแล้วครับ จนค่ำแล้วสำหรับไอ้คืนนี้พี่น้อง ผมก็สีนอนนี่แหละพี่น้องนอนใส่เบ็ดยามเบ็ดคืนนี้แหละครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังติดไฟ ตั้งไฟไว้แล้วก็เดี๋ยวสิไป พาพี่น้องไปยามก่อนรอบนึงครับหากับข้าวก่อนพี่น้อง ว่าสิได้กับข้าวบ่ จังไดก็ รอลุ้นรอชมกันนะครับพี่น้องคืนนี้ก็สินอนอยู่นี่แหละครับ พาพี่น้องใส่เบ็ดเบิดคืนสอดแจงเลยครับผมพี่น้อง เฮ้ยเสร็จแล้วเมื่อย จังไดก็ เดี๋ยวพาไปยามรอบแรกก่อนเลยครับพี่น้องใส่เสร็จแล้วตอนนี้ค่ำแล้วประมาณ เกือบทุ่มหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ไปครับผมไปล่อยามน้ำกันครับ ครับผมพี่น้องมารอบแรกครับยามเบ็ดครับผมนี่ มาเบิ้งคันนี้เลยครับ มีดึงครับคันนี้ มาแล้วครับปลาอะไรไม่รู้พี่น้อง โอ้ย ปลาหมอเข็ง นี่ครับ ตัวสวยๆพี่น้องเอ้ยแต้มแรกครับผม ปลาหมอนี่ ใส่ถุงไว้พี่น้อง นี่ครับ หนึ่งแต้มแรกสำหรับค่ำคืนนี้พี่น้อง ไปต่อครับผม มาครับพี่น้องหลังนี้ มีดึงครับผมมีลุ่นครับ นี่มาเบิ้งไกลๆเลยครับ ปลาอย่างครับผม ลุ่นน้ำกันพี่น้อง โอ้ติดหญ้าพี่น้องอุ้ย ปลาดุกปลาดุก อุ้ย เดี๋ยวครับติดหญ้า มาแล้วพี่น้องโอ้ ปลาดุกครับตัวเหลืองอุยหุยเลยครับผม ปลาดุกหน้าพี่น้องปลาดุกอุย นี่ครับผม นี่ โอ้โห รอบแรกก็หมานแล้วครับพี่น้อง คืนนี้ เงาไปพี่น้องเอ้ย โอ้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  อย่าดิ้นทีละหำ นี่ครับผม ปลาดุกขยุกขยิกครับนี่ แต้มที่สองครับผมพี่น้อง สวยๆตัวเหลืองๆอุ้ยหุยไปครับลุ้นต่อ พี่น้อง หลังนี้ครับ นี่ครับผม มีดินครับ แต่ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับผม มาเบิ่งกันพี่น้อง ใส่ละ โอ้โห ปลาช่อนพี่น้อง ช่อนครับ ตัวงามครับตัวงามนี่ครับผม แต้มสามครับผม นี่เลยช่อน รุ่นกลางๆพี่น้อง มาครับ สามแต้มแล้วไปต่อครับผม มาครับผมพี่น้อง มาครับหลังนี้ นี่เลยครับปลาอะไรเอ่ย ปลาอะไรเอ่ยครับผมเฮ้ย ปลากดพี่น้อง โอ้โห ปลากดตัวสวยๆเลยครับ นี่ มาได้ยังไงเนี่ย เอาปิดไฟกันพี่น้องนี่ เห็นไหมครับผมโอ้ดิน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 นี่ครับปลากด เอาละมาแล้วครับพี่น้องนี่แหละครับเหยื่อไส้เดือนครับ ติดหลายปลาครับพี่น้องได้หลายปลา เหยื่อไส้เดือนครับ นี่ สี่แต้มครับผมพี่น้อง ไปลุ้นต่อครับ ครับผมพี่น้อง มาเบื้องหลังนี่ครับ นี่ครับผม ดินดินนี่ครับ ปลาอะไรเอ่ย โอ้ติดเขา ติดกอเขาพี่น้อง โอ้โหปลากดอีกแล้วพี่น้อง ตัวสวยๆเลยครับไส้เดียวกันเลย นี่ครับ เดี๋ยวปิดไฟกันพี่น้อง นี่ครับผม ไส้เดียวกันเลยครับ ปลากดไส้สวยพี่น้องเอ้ย มาแล้วครับคืนนี้รอบแรกเลยนี่ นี่ครับผม ใน5แต้มแล้วไปครับผมรุ่นต่อครับ เบิ่งครับดามเบ็ดเปียกเลย เนี่ย มีตัวครับไม่รู้ปลาอะไรครับผม โอ้โห ปลาดุกปลาดุกปลาดุก โอ้ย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  นี่เลย ปลาดุกมาอีกแล้ว นี่ครับผม นี่ครับ ตัวนี้หน่อยก็ตัวแรกอยู่ครับ ใส่สวย ไปลุ้นขั้นต่อไปครับผมพี่น้อง เอาครับพี่น้องสรุปผลงานครับ รอบแรกครับผม นี่ ได้ปลา7 โตพี่น้องปลาดุก2ปลากด2ปลาช่อน1ปลาหมอ1ปลาเข็ง1ครับผม เดี๋ยวผมจ่ายเบิ้งครับ สุดยอดนะครับพี่น้องนี่ มาเบิ้งไกลๆเลยปลาช่อน นี่ครับปลาหมอ นี่ครับปลากดโอ้ ใส่สวยเลยครับพี่น้องใส่2 โตได้ปลากด เสียวปิ้งกิน ปลาดุกครับ ปลาดุกใส่หน่อยตัวนี้ ครับปลากดอีกตัวหนึ่ง โอ้โห นี่ครับ ไซส์ใหญ่พี่น้องปลาดุก ไซส์ big เอาละครับผมพี่น้องเดี๋ยวขอตัวเอาปลาปิ้งกินเข่ากันนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะมายามน้ำกันรอบที่2ครับผม ขอตัวกันครับผมพี่น้องไป เอาครับพี่น้องมาหลังนี้ครับรอบที่สองครับมื้อนี้ หลังจากที่กินเขาแล้วพี่น้อง นี่ครับ เบิ้งดึง โอ้ ปลายังพี่น้องลุ้นน้ำกันครับ โอ้โห เป็นโตแล้วพี่น้องปลาดุกปลาดุกอีกแล้วครับผม โอ้โห เหยื่อไส้เดือนครับลอยดุกอีกแล้ว นี่ครับผมพี่น้อง ไอ้ดุกอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม รอบสองนะครับพี่น้องหลังจากที่ จีปลา กินข้าวเรียบร้อยแล้วก็มาลุ้นรอบสองครับนี่ ลุ้นมาหลายหลังแล้วครับ มาหลายหลังมีแต่เหยื่อเบิดมาหลังนี่ครับ นี่ครับผมแต้มแรกรอบสองครับผมไอ้ดุก ไปลุ้นกันต่อครับผม ครับผมพี่น้องมาครับหลังนี้ครับ โอ้โหทางนั้นก็มีครับเอาหลังนี้ก่อนพี่น้อง ปลาอะไรครับผม อู้ ไอ้ดุกอีกแล้วพี่น้องโอ้ติด ไอ้ดุกอีกแล้วครับผม โอ้โหหมานพี่น้องหมานครับผม นี่ครับ โอ้โหดิ้นดิ้นดิ้น นี่ครับ ดุกครับแต้มสองรอบสองครับผม โอ้โห มันปลดยากครับพี่น้องดุก โอ้โห ครับ แต้มสองครับผมพี่น้องไปลุ้นต่อครับผม หลังนี้พี่น้อง หลังนี้ครับติดเลี้ยงหลังเลยครับพี่น้อง แต่อันนี้บลูปลายังครับดินด้วยกัน โอ้ อันนี้ปลาช่อนครับผมอันนี้ปลาช่อน มา โอ้หลุดพอดีเลยพี่น้อง นี่ครับ ตัวบ่ค่อยใหญ่ไปไหนพี่น้อง อัพ นี่ครับผม มาแล้วแต้มสาม ไปต่อครับผมทำคืนนี้ ครับผมพี่น้องบึงหลังนี้ครับ โอ้โห รอบสองนี่ก็หมานจริงๆพี่น้อง ปลาช่อนครับผมนี่ โอ้ยติดหญ้าเว้ย นี่ครับ ช่อนป๊อก ตัวรุ่นๆพี่น้องเฮ้ย ทางนี้ก็ติดพี่น้อง ติดคูเลยครับนี่ นี่ครับอันนี้ติด ปลาเข็งครับผมโอ้ ติดจนตาย นานมาดูครับพี่น้องกินเขาอยู่ครับ นี่ โอ้ สองแต้มเลี้ยงเลยครับพี่น้องนี่ ติดเลี้ยงหลังเลยครับ มันหมานครับผมพี่น้อง ปลดปลาคอก่อน กินลึกว่ะพี่น้องเอ้ย นี่ครับปลดแบบนี้ครับ ปลดทั้งเหงือกมัน แล้วก็ยัดเข้ามาทั้งปากขึ้นครับ นี่ครับผม ตัวรุ่นๆ ปลาเข็งติดจนตาย นี่ครับผม มันหมานครับพี่น้องขึ้นนี่ครับ ไปต่อครับพี่น้องไปรุ่นต่อครับเบ็ดเหลือหลาย นี่ครับผมหลังนี่พี่น้อง อุ้ยหลังนี่ติดครับผม โอ้โห ปลาคอหน่อยพี่น้องโอ้โห นี่ครับ แต่ว่าคือกินบ่ลึกพี่น้องเบิ่ง เนี่ยใส่เดือนนี่ครับ ปลาคอมีแต่กินบ่ลึกเลย มีกินลึกอยู่ตัวเดียวครับ พี่น้อง เบ็ดเบิดเลยครับพี่น้องเดี๋ยวจังไปสรุปผลงานกันเนาะครับ จังไหนก็จังไปสรุปที่เดียวเลยก็ได้พี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวสิเบิ่งอีก หลายรอบอยู่พี่น้องเดี๋ยวจังไปสรุปที่เดียวเลยครับผม เจอกันครับพี่น้องไปครับ มาลุ้นรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วครับพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีหนึ่งครึ่งเลยพี่น้องรอบนี้ผมก็สีนอนนะครับพี่น้องพาพี่น้อง รุ่นที่เดียวอีกรอบนึงก็เศร้าเลยครับพี่น้องมาเบื้องหลังนี่ครับ โอ้ โหเบื้องขั้นจมเลยครับพี่น้อง เพีย มาลูปลายังครับ เดี๋ยวพี่น้อง เอาถุงไว้ก่อน โอ้ น่าจะโตใหญ่พี่น้อง ใช่ละ โอ้ เอียนเอียนพี่น้องเอียน ปลาไหลปลาไหล นี่ครับผม โอ้ นึกว่าปลาหยังพี่น้องปลาไหลเสย รอบดึกหมานปลาไหล โอ้ย นี่ มับเขาแล้วพี่น้อง โอ้ยกินเลยว่ะ อ่ะตัดสายเลย ตัดสายเลยครับพี่น้อง ไปตุนต่อครับผม นี่ครับพี่น้องหลังนี่ ไฟแบตกับสิเบิดแล้ว เอาไฟนี่แหละ อุ้ย ปรากฏอีกแล้ว อุ้ยปรากฏหลายจนว่าพี่น้อง ตัวสวยๆเลยครับโอ้กินแล้วอีกนะ เนี่ยโอ้ยพี่น้อง หลุดมืออีก นี่ครับผม ปรากฏได้หลายตัวแล้วพี่น้อง 4-5 ตัวแล้วครับ ไปลุ้นขั้นต่อไปครับผม เอาครับพี่น้อง รอบเมื่อกี้ก็ได้3 ตัวพี่น้องปลาไหลตัวหนึ่งแล้วก็ปลากด แล้วก็ปลาคอตัวหนึ่ง เอาพี่น้องสำหรับค่ำคืนนี้ก็ ขอพักไว้เพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเหยื่อกับเบิร์ดแล้วครับใส่ไปเบิร์ดแล้ว ใส่เหยื่อเขียดไว้แน่ผสมกันครับ นี่ละพี่น้องหมองนอนครับนี่ นี่ครับเถียงหน้า นอนกับน้องสองคนครับนี่แหละเถียงหน้าพี่น้องนี่ผมผูกปีนอนนี่ น้องมันก็นอนอยู่เทิงนี่ เอาละครับพี่น้อง สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอลาตรีสวัสดีพี่น้อง เดี๋ยวจะมาลุ้นกันอีกตอนเช้าครับผมไป ครับผมพี่น้อง ตอนนี้เราก็ได้ตื่นนอนกันแล้วครับพี่น้อง เมื่อคืนนอนสบายเลยพี่น้อง ยุงกัดม่วนอีหลี ไปครับ ไปยามเบ็ดตอนเช้าว่าสิหมานคือย่ำคืนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจังไปสรุปผลงานที่เดียวเลยเนาะครับ ไป พี่น้องเบื้องหลังนี่ครับ โอ้โห ตัวใหญ่อยู่นะครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ มา นี่ครับผม ตอนเช้าครับ ประเดิมตอนเช้า มีแต่รุ่นนี่เลย ปลารุ่นใหม่พี่น้อง หนึ่งแต้มครับผม ตอนเช้า ไป พี่น้องครับ หลังนี้ครับผม โอ้โห ปลาเนื้ออ่อน นี่พี่น้อง อุ้ย ตัวใหญ่อยู่เด้ ตัวสวยอยู่ครับ เรียกว่าปลาเสื่อม อีสานเขาเอิ้นปลาเสื่อมครับผม ภาษาไทยเขาเอิ้นปลาเนื้ออ่อน สองแต้มเนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม ไปลุ้นต่อครับ ครับพี่น้องหลังนี้ครับผม นี่ ปลาหยังเอ่ย โอ้โห ปลาดุกครับ โอ้เยี่ยมเบ็ด ปลาดุกครับผม ปลาดุกอุ้ย ตัวเหลืองๆพี่น้อง นี่ครับผม ตอนเช้า ปลาดุกก็มาครับตอนเช้าผม หลังนี้ครับผมพี่น้อง โอ้ ติดจนตายแล้วพี่น้องปลากดโอ้โหปลากดไง นี่ นี่ โอ้ติดน้อยเดียวไหม ติดปากน้อยเดียวคือตาย เบิ่ง ตายง่ายแท้ สี่แต้มนะครับพี่น้อง ไปครับผมลุ้นต่อ ครับผมพี่น้องยามเสร็จแล้วครับนี่ผลงานตอนเช้า ได้สี่โตครับ เบิ้งตะเวนขึ้นแล้วครับพี่น้องสวยงามครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ เป็นยังไงครับพี่น้องเอาเดี๋ยวไปสรุปผลงานทางเบอร์เลยเด้อพี่น้องไปสรุปผลงานอยู่บ้านดีกว่าครับเทใส่กะละมังให้เบิ้งมันจังได้เบิ้งเห็นทุกโตครับผม ไป สรุปผลงานครับพี่น้องมาฮอดบ้านแล้วนี่ นี่ครับผม อู้ หลายเติบพี่น้อง เป็นโลอยู่ครับหมานครับพี่น้องเอาละครับ สำหรับเช้านี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องเพียงซ้ำนี้นะครับพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม คลิปช่องบาฟี่ตายครับและฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกคนนะครับฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม